ในเรื่องของแผนที่จะสร้างกำแพงถาวรกั้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะคะ ทางด้านคุณรังสิมันต์โรมค่ะ บอกว่าจะต้องตอบโจทย์แก้สิ่งผิดกฎหมายได้ด้วย ไม่ได้มีไว้แค่กั้นคนข้ามนะคะ แต่แนะถ้าใช้เทคโนโลยีได้อย่างกล้อง ซี ซี ที วี หรือว่า เอ ไอ ก็จะดีกว่า จวกกลับกัมพูชาค่ะว่าเล่นเกมกับระเบิดนะคะ เป็นแผนทางจิตวิทยาสร้างปมขัดแย้งใหม่ค่ะ ที่รัฐสภานายรังสิมันต์โรมจากพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ได้กล่าวถึงกรณีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่สนับสนุนให้มีการสร้างกำแพงไทยกัมพูชา คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าชายแดนไทยกัมพูชามีระยะทางประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ถ้าจะสร้างกำแพงเนี่ยต้องคุยกันว่าวัตถุประสงค์คืออะไร ถ้าต้องการป้องกันไม่ให้มีการลักลอบข้ามผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันก็มีคำถาม คำถามก็คือตนเองเนี่ยไปเห็นด้วยตาตัวเองมาแล้ว ว่าบริเวณจังหวัดสระแก้วมีการสร้างกำแพง แต่ก็มีการลักลอบเข้าออกอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ดังนั้นก็เลยถามนะคะว่าโจทย์เนี่ยคืออะไร ก็เลยขอเสนอนะคะ ข้อเสนอของตนก็คือถ้าจะสร้างกำแพงแล้วตอบโจทย์ต่อวัตถุประสงค์สร้างได้ค่ะ แต่ถ้าบอกว่าต้องการสร้างเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามไปข้ามมาของคนเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมากกว่ากำแพง เช่นกล้อง ซี ซี ที วี หรือดีกว่านั้นก็คือ Smart พี โอ อี พี โอ อี ก็ย่อมาจาก Power Over Ethernet ค่ะ Smart Power Over Ethernet มันจะมีเทคโนโลยี เอ ไอ กล้องอยู่ในตัว สามารถเชื่อมเข้ากับระบบที่กรุงเทพ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ว่ามีการลักลอบผ่านไปมาหรือไม่ คุณรังสิมันต์โรมบอกว่า แต่ว่าถ้าถามวันนี้นะ ลวดหีบเพลงเนี่ยยังมีปัญหาไม่เพียงพอ ขณะเดียวกันกองกำลังในพื้นที่ก็ยังไม่มีการเชื่อมฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นเวลาบอกว่าจะทำก็ต้องถามว่าโจทย์คืออะไร ถ้าจะมีมาตรการอะไรแล้วก็ตามเนี่ยนะคะ ต้องจัดการกับสิ่งที่ผิดกฎหมายได้ด้วย แต่ถ้าทำไปแล้วใช้ภาษีประชาชนแล้ว แก้ปัญหาไม่ได้ คือการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าผมไม่ได้หมายความว่าสร้างกำแพงแล้ว เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะ ก็เลยขอร้องด้วยว่าอย่าไปโค้ดแค่เฉพาะคำนี้ เพราะจะเข้าใจผิด แต่กำลังจะบอกว่ามาตรการอะไรก็ตามที่ออกมาเนี่ยต้องตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาที่ผิดกฎหมาย และผมคิดว่าเราต้องลงทุนกับเรื่องชายแดนมากกว่านั้น คงได้มีการหารือกันกับผบสสต่อไป และคุณรังสิมันต์โรมก็บอกว่าโดยตัวคุณโรมเองเนี่ยนะคะ กับผบสสเนี่ยคุยกันเป็นระยะอยู่แล้ว ดังนั้นการระดมความคิดเห็นเพื่อแก้ปัญหาข้ามแดนผิดกฎหมาย คิดว่าเป็นเรื่องที่ควรทำค่ะ เมื่อถามนะคะว่าล่าสุดมีทหารเหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ซึ่งกัมพูชาเขายืนยันว่าไม่ใช่ของใหม่เป็นของเก่า คุณรังสิมันบอกว่าอย่างแรกนะคิดว่าไม่ใช่กับระเบิดของฝ่ายไทยแน่นอนค่ะส่วนเรื่องที่เป็นของเก่าหรือใหม่ประการแรกฝ่ายไทยมีการลาดตระเวนเป็นปกติทำไมที่ผ่านมาไม่มีปัญหาเรื่องนี้ตรวจสอบได้ไม่ยากว่าเป็นระเบิดเก่าหรือใหม่ช่วงที่ผ่านมามีการเชิญทูตและทูตทหารไปดูพื้นที่ตนเองเนี่ยไม่เชื่อว่าฝ่ายเราจะมีการสร้างหลักฐานเท็จอะไรขึ้นมา และด้วยเหตุผลเหล่านี้ต้องยอมรับว่ากัมพูชาอาจจะพยายามใช้เรื่องกับระเบิดในการสร้างจิตวิทยาแล้วก็อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดความรุนแรงและตนเองก็ย้ำมาหลายครั้งแล้วว่ากัมพูชาทำให้ตัวเองนั้นเป็นเหยื่อเพื่อให้สามารถเอาศาลโลกมากดดันไทยเราต้องยอมรับว่าอาจจะมีบางประเทศที่มองว่ากัมพูชาเป็นประเทศเล็กและประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศที่ใหญ่กว่าไปรังแกเขาดังนั้นวันนี้เราต้องคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้ชนะทั้งศึกและสงครามอย่าเพลียงพล้ำและแน่นอนค่ะคุณรังสิมันต์โรมนะคะก็เสียใจด้วยกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่เพียงพอประเภทที่ต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นไส้ไก่รัดแผลนะคะที่ยังต้องใช้อยู่ตรงนี้เนี่ย แบบนี้ไม่เห็นด้วยเพราะประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ยากจนเรามีงบประมาณที่จะสนับสนุนได้อะไรก็ตามที่เป็นอุปกรณ์ห้ามเลือดที่มีประสิทธิภาพกว่านี้เนี่ยควรสนับสนุนให้ทำนะคะดีกว่าไส้ไก่รัดแผลที่ใช้อยู่ปัจจุบัน เมื่อถามถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐค่ะที่เขาส่งจดหมายขอบคุณฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพปมหยุดยิงไทยกัมพูชา คุณรังสีมันนะคะมองว่าเป็นหลักการต่างตอบแทนค่ะซึ่งกัมพูชาพยายามไปชูทรัมป์ให้ได้รับรางวัลโนเบลมองว่าเป็นเรื่องของมารยาททางการทูตซึ่งในส่วนของจดหมายยังไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียหายอะไร อย่างไรก็ตามกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องเร่งทำงานและก็ขอย้ำอีกครั้งว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือสำคัญซึ่งกรรมาธิการความมั่นคงจะมีการนัดหารือกับรัฐบาลในวันที่ ห้า กันยายนนี้เพื่อพูดคุยเรื่องดังกล่าวค่ะ